มาถึงข้อที่3นะครับ โจทย์ให้ทำการเติมคำนะครับ โดยจะทำการเติมลงไปเพื่อตอบคำถามที่อยู่ด้านล่างที่เป็นจุดไข่ปลานะครับ ในแต่ละข้อมีทั้งหมด3ข้อเนาะ จากข้อมูลที่ เขาให้มานะครับ ที่อยู่ในส่วนของเรื่องของถ่านหินและก็แร่ธรรมชาติ ฉะนั้นเราจะต้องทำการอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการตอบคำถามข้างล่าง ลองอ่านดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ตอบคำถามกัน ข้อมูลให้มาว่าถ่านหินเป็นแร่ธรรมชาตินะครับ เกิดจากการทับถมของซากพืช ส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆ ถ่านหินก็คือรูปตัวนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้เป็น เชื้อเพลิงในอุตสาหกรรม นึกถึงถ่านไม้ไหมที่เราเอามาหุงข้าวทำอะไร แต่อันนี้เป็นถ่านหินนะครับ เขาก็เลยใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะ เขาก็เลยบอกว่าใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ เช่นการผลิตไฟฟ้าเห็นไหมเนื่องจากมีราคาต่ำกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น ซึ่งประเทศไทยมีแหล่งถ่านหินกระจายอยู่ทั่วทุกภาคเลยนะครับ มีปริมาณถ่านหินสำรองอยู่ตรงนี้ครับ ขอไฮไลท์ไว้นิดนึง เท่าไหร่ครับ อ่านว่า 1,239 ล้านตันนะครับ 1,239 ล้านตัน จะสังเกตว่าเขามีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือเนาะเขาไม่ได้เขียนตัวเลขยาวๆ บางทีจะเขียนอย่างนี้เพื่อให้มันสั้นนะครับ จริงๆล้านตันนี่ล้านคืออะไรนะ มีต่อมาอีก6หลักใช่ไหม ในขณะที่ ประเทศสหรัฐอเมริกามีปริมาณถ่านหินสำรองอยู่ 237,295 ล้านตัน นะครับ อ่ะทีนี้เอาข้อมูลตรงนี้มาทำการตอบคำถามที่อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่อย่างนี้ดีไหม อ่ะประมาณเลื่อนมาประมาณตรงนี้นะครับ ดูโจทย์คำถามดีกว่านะครับ โจทย์ถามว่า โจทย์บอกว่าโจทย์สั่งว่า เขียนตัวเลขแสดงปริมาณถ่านหินสำรองของไทยมีหน่วยเป็นตันครับ เขาให้มาเป็น ล้านตันเห็นไหม ฉะนั้นต้องเขียนหน่วยเป็นตัน เขียนได้ยังไงครับ 1,239 เขียนหน่วยเป็นตันก็คือเขียนเป็น 1,239 ล้านก็คือต้องมีอีก 6 หลักนะครับ ลองนับดูสิ 1 2 3 4 5 6 เห็นไหม6 หลัก หรือว่า หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ นี่ก็จะเป็นล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน แล้วก็พันล้าน ฉะนั้นเป็น 1,239 ล้านตันจริงๆด้วยครับ เราตอบให้ครบนะครับว่าเป็นตันนะครับ เสร็จแล้วข้อนี้ครับ แปลงตัวหนังสือตัวเลขที่มันปนกันอยู่ให้กลายเป็นตัวเลขทั้งหมดครับ เท่านั้นเองครับ มาดูข้อที่2จากตัวเลขแสดงจำนวนในข้อที่1เป็นกี่หลักครับ นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กี่หลักครับ 10 หลัก เลขโดด3อยู่ในหลักอะไรครับ เอาอีกละ ต้องเลื่อนดูอีกละ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้านครับ อยู่ในหลัก 10 ล้าน เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็ตามคำอ่านตะกี้ครับ อะไรครับ 1,239 ล้านตัน ถูกต้องนะ 1,239 เวลาหัดอ่านอย่างที่เคยให้ข้อสังเกตเอาไว้นะครับ เราก็คือตัดเอาส่วนที่เป็น 6 หลักหลังออกก่อน แล้วก็อ่านแค่นี้นะครับ ก็จะเป็น 1,239 แล้วอีก 6 หลักก็คือล้านนะครับ โอเค ฉะนั้นเขียนตัวหนังสือตรงนี้ได้ว่า 1,239 ล้านนะครับ ทีนี้ข้อที่ 3 เลื่อนมาแล้วครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่า เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงปริมาณถ่านหินสำรองของสหรัฐอเมริกาหน่วยเป็นตัน อันนี้เป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ สหรัฐอเมริกาเขาเขียนเอาไว้ข้างบนเป็น 237,295 ล้านตันใช่ไหม เราเขียนตัวเลขที่เขาให้มาก่อนครับ เป็น 237,000 นะครับ 295 ใช่ไหมครับ แต่มันเป็นล้านตัน ล้านก็คือมีอีก 6 หลักนะครับ หน่วยเป็นตัน งั้นใส่หน่วยด้วย ให้เขียนเป็นตัวหนังสือครับ แสดงปริมาณนะครับ ก็จะต้องเอายังไงนะ เราก็อ่านส่วนที่มันเกินไป ก็คืออ่านไปก่อนครับ 237,295 ล้านนะครับ โอเค ทบทวนอีกทีหนึ่ง 200,000 นะครับ 30,000 237,295 นะครับ ล้านตัน โอเคครับ เสร็จแล้วหน้านี้นะครับ อยากจะให้พวกเราให้ความสำคัญกับตัวคอมมานะครับ ตัวลูกน้ำนะครับ แต่ที่มันคั่นเอาไว้เยอะๆ จะช่วยให้เราทำการอ่านได้ดีขึ้นนะครับ ไปฝึกตรงนี้นะครับ จะเก่งขึ้นอีกเยอะเลยถ้าเราสามารถทำความเข้าใจในตรงนี้ได้ โอเค ไว้เจอกันในหน้าถัดไปครับ